โอเควันนี้ทํางานเสร็จเรียบร้อยก็ถ่ายข่าวเสร็จแล้วก็ถ่ายผลกระสัเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กําลังจะไปทํางานไปข่าวใส่ไข่ต่อที่ช่องไทยรัฐนะฮะทีนี้แน่นอนว่านี่ขึ้นรถแล้วขออนุญาตถอดหน้ากากไปไมก่อนนะครับแต่วันนี้ที่สําคัญลืมไปอย่างหนึ่งทั้งวันเลยลืมพ่นไลโอวะ่ะต้องพ่นหน่อยโอเคนี่นะโชว์ให้ดูหน่อยพ่นหน่อยคือคือท,ที่ให้ดูเงี้ยเพราะว่า อยากให้เห็นว่าคือเราสามารถฉีดได้ทุกที่ฉีดตอนไหนก็ได้มันไม่ได้จําเป็นที่ว่าคุณสระผมเสร็จแล้วต้องฉีดหรือว่าอะไรเงี้ยฉีดมันฉีดให้มันบ่อยๆนะฮะเนี่ยคุณฉีดไปพ๊กคุณขยี้ขยี้นวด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 ข้างหน้านี่ก็ขยี้ฉีดเนี่ยขยี้แล้วก็ขยี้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 เนี่ยนะขยี้ขยี้ขยี้แต่ผมเองเนี่ยตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตผมคือพอผมฉีดอย่างเงี้ยทุกวันนะแล้วดูนี่ มันจะมีนี่เห็นไหมเห็นปะนี่นะเนี่ยมันเป็นลูกผมขึ้นมาละคือเมื่อก่อนน่มันจะแหว่งเถอขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยพอฉีดปุ๊บเนี่ยมันเริ่มยาวออกมาอย่างเงี้ยเห็นห่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยแต่ผมยาวออกมาตอนนี้ผมก็ลําบากอย่างหนึ่งว่าเวลาผมทํางานเนี่ยผมหวีผมอะ่ะผมต้องหวีเรียบอย่างเงี้ยพอหวีเรียบอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บมันจะมีไอตรงนี้โผล่มา <S <S มเห็นปะเลยไม่รู้จะทํายังไงตอนนี้กุ้มใจมากก็ต้องปล่อยให้มันยาวไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจะได้แบบเอามารวมกัน ตรงนี้ก็เพอขึก็ไม่ตัวนี้มาหมดแล้วเนี่ยแหละก็คือข้อดีของไลโอฉีดได้เรื่อยๆจะอยู่ที่ไหนก็ฉีดได้ทุกเมื่อนะครับโอเคสําคัญติดตัวไว้เด้เลยนะครับไลโอมา